วันนี้ไม่ได้มาปลูกต้นไม้นะคะ มาบ่นให้ฟังค่ะ <laughs> บ่นเสร็จแล้วสบายใจค่ะ <laughs> วันนี้จะพาทุกคนมาดูต้นผักชีลาวนะคะ พี่อ้อเพาะเอาไว้นะ ก็ไม่ได้บ่มเมล็ดอะไรนะคะ ก็เอาเมล็ดเขามาหว่านลงดินแล้วก็รดน้ำทุกวันนะ อันนี้ก็ประมาณ10 กว่าวันแล้วนะคะ จะเห็นว่าต้นเขาล้มใช่ไหมคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะ ตกแรงมากเลยนะ ปกติบริเวณนี้ก็จะไม่โดนฝนนะคะ ก็จะโดนแค่ละอองฝน แต่บังเอิญว่าฝนตกแรง ก็เลยโดนน้ำฝนแบบเม็ดใหญ่ๆอะค่ะ ต้นล้มเลย จะได้กินไหมเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ใช้เมล็ดประมาณครึ่งซองนะคะ พี่อ้อใช้ครึ่งซองแล้วก็เอามาหว่านลงดินเอาไว้นะ ก็เป็นดินธรรมดานี่แหละค่ะ เป็นดินปลูกธรรมดานี่แหละ ก็คือเอาเมล็ดมาหว่านลงไว้เฉยๆนะคะ ก็ปรากฏว่ารดน้ำประมาณ 2-3 วันเขาก็เริ่มที่จะงอกนะคะ งอกไวมากเลยอะ่ะ แล้วก็เนี่ยได้ประมาณ10 วันแล้วค่ะ จะได้กินไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยตายแล้วตายแล้ว จริงๆอ่ะปลูกผักหน้าฝนเนี่ย ก็ใช่ว่าจะงามนะคะ บางทีโดนฝนแรงๆอย่างเงี้ย ผักก็ล้มค่ะ ล้มนะ นอกจากว่าต้นที่เขาแข็งแรงหรือว่าเป็นผักที่ ต้นที่ไม่บอบบางมากนะคะ เขาก็จะสดชื่นนะ แต่ว่าถ้าเป็นผักที่บอบบางอย่างผักชีเนี่ย โดนน้ำฝนเม็ดใหญ่ๆก็ไปเลยค่ะ เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะฟื้นหรือเปล่านะคะ ก็รอลุ้นอยู่ <laughs> ตอนแรกก็คิดว่าโอ๊ยอีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็เก็บได้แล้วอย่างเงี้ย เอาไปทำแกงอ่อม เอาไปใส่แกงอ่อมได้แล้ว ปรากฏว่า โอ้โห น้องฝนก็มาเล่นงานซะก่อนนะคะ